โอ้ย นี่คืออะไรอ่ะ อู้300อุ้ย จะมีคนดูไหมวะ เปิดแชทแป๊บนึง เปิดดูแชทแป๊บนึงนะจอไม่ได้ดับนะคนดู มีคนดูไหมเนาะ ชิวๆดิวันนี้ชิวๆด้วยเหรอเว้ย เย็ดแม่ มันคือแบบอะไรวะมันวิ่งได้ปะเนี่ย ตัวกูอืดจังวะวายวายวาย เฮ้ยมันกระตุกจากขนาดนั้นวะ เฮ้ย ลืมกันหมดแล้วมั้งคนดูอ่ะ ลืมกูหมดแล้วมั้ง โอ้ยอันโฮสวัสดีครับน้อง ชิวๆกูมาแล้วเว้ยกูมาแล้วเว้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันเอาแค่เสียงเราไม่ได้หรอวะ สวัสดีลูกคิดถึงสวัสดีครับคิดถึงก็ต้องโดเนทดิน้องน้องพิมพ์แม่มามีสุดที่เลิฟ มามีก็ต้องโดเนทสิครับ คิดถึงขนาดนั้นน้องซันสวัสดีครับ มันจะมีเสียบนะเดี๋ยวผมแต่งหญิงจริงนะเว้ยไอ้เหี้ย กูแต่งหญิงจริงนะเว้ยไลฟ์ TikTok มานานแล้วไอ้เหี้ยแม่งพูดคำหยาบไม่ได้สักทีเจอกูใน YouTube ไอ้สัตว์ เย็ดแม่ มาดิ มาดิ มึงก็มาว่ะไอ้เหี้ย เอาไว้ตรงนี้ด้วยหลอด เย็ดแม่มึงก็มาเสียงฟินจัดเสียงไม่ยังฟินอ่ะ เสียงไม่ยังฟินอ่ะเอ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะมันทำไมโดดไปได้เหรอ คืออะไรวะ คืออะไรวะ มาเว้ย แต่งจริงเหรอไม่มีตังค์เอ้ยแต่งจริงแต่งจริงแล้วเนี่ย ผมแต่งจริงเลยน่ะครบหลอดเนี่ย อันเนี้ยเอาใหญ่ๆเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยมันหายด้วยว่ะอุ้ยเสียงแม่งยังฟินเลยว่ะ ผมอยากได้คีย์บอร์ดเสียงอย่างนี้อยู่นะ แต่มันต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องซื้อสวิตช์มาเพิ่มอ่ะ ซื้อสวิตช์แม่ง2,800อ่ะสวิตช์อ่ะ สวิตช์2,800อ่ะคนดู ไหวปะล่ะ2,800อ่ะซื้อสวิตช์อ่ะ ตายห่าพอดีอ่ะ ฟินว่ะฟินว่ะ เชบ เชบเชบอุ้ยอุ้ยฟินฟินเว้ย ฟินเว้ยฟินเว้ย ตอนแรก20,000ตอนนี้50,000แต่งหญิงไงน้องแต่งหญิงไงน้อง ถือว่าเป็นทุนค่าเสื้อผ้าด้วยแล้วกันเนาะ เออ เสื้อผ้าพี่ยังไม่ได้อันนั้นทุนเลยเนี่ย ให้พี่เอาทุนไปทำเสื้อผ้าสักหน่อยหนึ่ง อู้ยเชี่ยเกือบร่วง เอ้ามันวนนี่ว่ะ ใช่ไหม ไอสัตว์กูกระโดดวนนี่ว่ะ เอ้าทำไมผมกระโดดวนอ่ะคนดู วนเปล่าวะ ทำไมกูกระโดดวนอ่ะค่าเสื้อคุ้มจนได้กำไรเอ้ยมันยังไม่ได้ทำเสื้อเลยเนี่ย <coughs> เขาเรียกว่าค่าทุนค่าทุน ค่าทุนไงค่าทุนเสื้อไงกูขาดทุนแน่นอน กูโอ้ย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  วนนี่เออมันทำไมถึงวนวะ เฮ้ยใช่เปล่าวะหรือยังไม่วนวะ เออไม่วนไม่วนมันเหมือนกันเฉย ไม่วนอันนี้ยังไม่ได้เล่น เอาวะเอาวะ รอเสื้ออยู่ใช่หรอน้องใกล้แล้วใกล้แล้วผมสั่งตัวเทปไปแล้วอะต้องรอโรงงานมาผลิตอะคนดูตอนนี้ ผมเร่งให้ละ เขาบอก รอผลิตก่อน อู้เชี่ยกับล่วง อุ้ยอุ้ย เกือบ โอ้ยโอ้ยสวย สวยสวยสวย รอเสื้อซ้อมเสื้อใช่หรอน้อง ใช่หรอแต่วันนี้เองมาโดเนทพี่ก่อนก็ได้น้องเองมาโดเนทพี่เล่นๆก่อนก็ได้เนาะขำๆเนาะ เองก็โดเนทพี่ขำๆก่อนก็ได้เนาะ รอถ่ายรูปกับเสื้อพี่จริง วันนี้เองก็เอ้ยเฮ้ย แม่มันตายอ่ะเฮ้ย อีเหี้ยนี่ แม่ก็ทำงานเลยใช่หรอ มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย โดเนทพี่ขำๆก็ได้นะน้อง เนาะ เฮ้ยมันทำไมแหลกจากวะแบบเนี้ยมันเป็นที่คอมหรือว่าเป็นที่แมปวะ ปรับภาพสุดเดี๋ยวเราลองปรับแบบ ไม่น่าเกี่ยวแล้ว Roblox เนี่ยมันจะแหลกอะ เป็นที่ map หรือเป็นที่แบบกูไลฟ์ไปด้วยวะเนี่ย ชิวอ่ะชิวเว้ย ชิวเว้ยชิวเว้ย ลั่น donate มาหน่อยเว้ยคนดูลั่น donate หน่อยเว้ยไม่ได้ยินเสียง donate นานนานแล้วเนี่ยโอ้ คิดถึงจัดเลยน่ะ ชึบชึบชึบเอาเว้ยเอาเว้ยคืออะไรอ่ะอ๋อรอ สวย คือไม่อะไรอะคือไม่คือมาไลฟ์ตอนเงินหมดทันไหมโอ้ มันไม่หมดหรอกน้องมันไม่หมดง่ายๆหรอกเนาะ ไม่หมดง่ายๆหรอกน้องอุ้ยเฮียมันหายด้วย เฮ้ยเฮ้ย อีเหี้ย คือเอาจริงพี่ก็เงินหมดเหมือนกันไงพี่เลยมาไลฟ์หยอกไอ้กันไปหยอกหรอกก็นิดหน่อยอะ นิดหน่อยเนาะจะเจ้ากันนะถือว่าเราจะเจ้ากันไง เอ็งหมดพี่ก็หมดเสมอกัน1-1ถูกไหม เอ็งหมดพี่ก็หมดเราเสมอกัน1-1ปิดเทอม อ๋อ ชิวๆน้อง ชิวๆอ่ะ โหแม่งร่วงหมดเลยสินเสมอกันทั้งคนไลฟ์ทั้งคนดูไม่มีตังค์ทั้งคู่เนี่ย ปิดไลฟ์หนีขึ้นเหรอ พี่เคยปิดไลฟ์หนีแล้วเหรอน้อง มันใช่เหรอน้องน้องไม่รีบโดมมันตั้งแต่ทีแรกอะน้อง เนี่ยวันนี้ลองลั่นสัก200-300ดิน้องไหนลองลั่นดิ โอ้ย มันบินกันว่อนเลยเว้ย เดี๋ยวลองปรับ ตรงหน่อยดิ อุ้ยภาพยังกากอ่ะอุ้ยโรบอกกู ไม่เกี่ยวกับภาพว่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรนะไม่เกี่ยว เฮ้ยเฮ้ยเกือบ ไปดูพี่บิ๊กแล้วคืออะไรพี่บิ๊ก ก็เพิ่งมาได้เงิน ไปแล้วโอ้ น้องก็ไปหาเงินมาใหม่เว้ย สนับสนุนพี่หน่อยเว้ยเนาะ โอ้เกลียดที่หายด้านนี้ เชี่ยแม่มันตายเหรอวะคนดู อีเหี้ย แม่มันตายเหรอวะน้อง แม่งล่วงทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูโดดมาตั้งไกล อุ้ยสุดเสียงยังลั่นอะ เสียงโคตรลั่นอะ เสียงแม่งลั่นเกิน รอเปิดเทอมเดี๋ยวเราเปิดวันไหนเนี่ย เราเปิดวันไหนครับเนี่ย จะทำเป็นเซ็ตไหมหรือแบบซื้อทีเดียวคุ้ม ซื้อทีเดียวคุ้มกว่า ตอนนี้น่าจะมีแค่ตัวเดียวอยู่อะเพราะว่าพี่ติดต่อไปแค่เนี้ยพี่ยังหาร้านทำฮูดไม่ได้เลยน้อง มีแค่เสื้อโปโลอะพี่ยังหาร้านทำฮูดไม่ได้เลยน้อง ถ้าไม่งั้นก็ต้องมีแค่โปโลกับเสื้อเชิ้ตธรรมดา เอาอีเหี้ยนี่กดส้นตีนนะ ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่เลยเหรอ เอาดี โอ้ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย ไม่เล่นละ เออดูแม่งดิแม่ง มาทำบล็อกหาย อีเหี้ย เฮ้ยอะไรน่ะ มันไม่เห็นมีคีย์บอร์ดเลย เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยมีตรงมีตุ่มว่ะ แบบนี้เนี่ยที่คุณคู่ควร แบบนี้เออแบบนี้ไม่แหลกเลยนะเห็นไหม แบบเมื่อกี้ยังแหลกอะ แมปโคตรดีอะ อ๋อ แมปโคตรดีโอ้ย สรุปเป็นเชิ้ตหรือเป็นเสื้อยืด มันเป็นเสื้อโปโลอ่ะมันเป็นแบบ เรียกว่าไงดีวะ สักอย่างหนึ่งอ่ะเออน้องมันเออเดี๋ยว พี่ก็อธิบายไม่ถูกว่ะมันเป็นเสื้อแบบเหมือนเสื้อโปโลอ่ะ ใช่เหมือนเสื้อโปโลอ่ะพี่ก็อธิบายไม่ถูกว่ะ เฮ้ยเฮีย กูไปละ กูไปละโอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้ เอาละด่านนี้ง่ายอยู่ อันปิดไว้ ปิดไว้เปิดไว้ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย บ่นยี่อะไร เฮียเมื่อกี้ใครแม่งเปิดไหมไม่รู้เว้ย <coughs> เฮ้ย จิตฟันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นแหละ เฮ้ย
It's raining tacos
อะไร วะ
from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
เพลงอะไรวะ
It's raining tacos. It's raining tacos. Out in the street.
เฮ้ยเอ้า บล็อกมันหายเหรอ อุ้ย ออกแม่งเลยเฮีย ไม่เห็นมีใครลั่นๆเลยวะน้อง อันนี้คืออะไร คืออะไรวะ ฮะ คือ คือเปิดมาโครแป๊บ คือ เจอกูดิหี คุย แตด เล่นเพื่ออะไรวะน้อง เกมผีอ่ะพี่กลัวดิน้อง เฮ้ยผู้หญิงวะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินปะ อืม เป็นใบ้แบบไอ้เหี้ย เดี๋ยวครับน้อง ก็เพลินดิ อันนั้นคืออะไรอ่ะ กรุงเทพมหานคร เอาได้สัก10,000อะ เอกมาลีนเนาะ กูมาโคสุดๆหัวใจเลยอะ แล้วมึงนะ เฮียอะไรมึงบ่นเฮียอะไรมึงอะ ใครวะไอ้เฮีย แม่งบ่นอะไรไม่รู้อะ เฮ้ยแม่งก็ขี้เกียจกดเหมือนกันแล้วเนี่ย อะไรวะดีเทคอะไรอ่ะ กูโดนแบนอันนี้เหรอ คือมันจับคำหยาบเหรอ แล้วเกมแม่งยังเปื่อยอะ มีแบบอะไรน่าเล่นมั่งเออพี่ก็ไม่รู้อ่ะน้อง พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย ทำไมมองไว้ไอ้เซเบเบมาเนี่ยมันไล่อะ เฮ้ยมันเล่นไปเพื่ออะไรวะ เฮ้ยมันเล่นเพื่ออะไรอ่ะ โอ้ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเปื่อยวะ อะไรอย่างเงี้ย ว่าผมปิดไลฟ์ดีกว่าวะขี้เกียจแล้วอ่ะน้อง พี่ขี้เกียจแล้วอ่ะ เล่น RV ดีกว่ามั้ง
I guess I just missed you or something. That's always a good thing, no? I miss you a lot.
ปิดไลฟ์ก่อนนะคนดูมันเปื่อยแล้วว่ะมันเปื่อยแล้วอ่ะ เปื่อยเลยว่ะ เอาเฉยเออเปื่อยแล้วอ่ะน้องมันเปื่อยแล้วอ่ะ